สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมารีวิวน้ำหอมนะคะที่ใช้ทั้งหมดในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะก็คือมีตัวใหม่อัปเดตมาบ้างๆอยู่แล้วก็มีตัวเก่าที่ยังชอบอยู่เหมือนกันนะคะก็ปีนี้จะมาอัปเดตน้ำหอมปี สองพันยี่สิบสาม กันจ้า คัดสรรอย่างถึงที่สุดฉันคือน้ำหอมกลิ่นอันเนี้ยที่เมย์ชอบอ่ะเพราะว่าอุ้ยผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักง่ายๆง่ายๆแบบใสๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยคือฉีดตรงนี้หน้าปากซอยก็ได้กลิ่นคือเมย์ชอบกลิ่นนี้ที่สุดเลยแบบสุดๆไปเลยอ่ะดังมากหอมหอมหอมมากๆอยากดมแขนตัวเองทั้งวันอะไรเงี้ยเวอร์เนาะเป็นกลิ่นที่ผู้ชายเหลียวหลังแล้วถามว่าโทษนะครับใช้น้ำหอมของอะไร เริ่มจากที่จริงๆแล้วเมย์สถิตอยู่หลายที่มากนะคะมีทั้งที่กรุงเทพกรุงเทพก็มีทั้งคอนโดมีบ้านนะคะแล้วก็มีอยู่ที่ขอนแก่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมนะคะก็คือจะกระจายแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยจะเป็นการรีวิวน้ำหอมแต่ละที่ไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มจากตอนนี้เมย์อยู่ที่กรุงเทพนะทุกคนอยู่ที่บ้านนะคะน้ำหอมที่เพิ่งขนมาจริงๆก็คือยังขนมาได้ไม่เยอะแต่ว่าก็เป็นตัวที่ชอบมากๆทั้งนั้นเลยนะคะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะทุกคนเริ่มที่ตัวนี้ดีกว่าใกล้หมดแล้วว่าอันนี้คือ Burberry Sheer นะคะขออนุญาตดูชื่อก่อนนะจริงๆนะเมย์ก็จะไม่ค่อยแบบว่ารู้ชื่อเป๊ะๆเขาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าซื้อมาก็ใช้ทิ้งกล่องไปเลยโอเคอันนี้เป็น Brit Sheer นะคะทุกคนน้ำหอม Burberry ตอนนั้นน่าจะซื้อจากอังกฤษนะคะแล้วก็กลิ่นอันนี้ที่เมย์ชอบอ่ะเพราะว่ากลิ่นมันแบบบางเบา อธิบายไงดีเอาบอกก่อนว่าความชอบน้ำหอมแต่ละคนอ่ะก็คือเขาเรียกว่าอะไร taste แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะความชอบก็แตกต่างกันอย่างเมย์เนี่ยออกตัวก่อนนะคะว่าเมย์ชอบกลิ่นที่บางๆไม่ต้องเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ฟุ้งหรือฉุนมากเมย์ชอบที่มันเบาๆบางๆเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแบบเอ๊ะได้ฉีดน้ำหอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเคยฉีดน้ำหอมที่มันเข้มข้นมากอะทุกคนกลายเป็นว่าเมย์ได้กลิ่นมันแบบเยอะเกินไปคือเราจะได้กลิ่นเยอะที่สุดนึกออกปะแล้วเมย์เวียนหัวหรือแบบก็แสบจมูกง่ายเพราะงั้นก็เลยจะเลือกน้ำหอมที่เราดมเองก็รู้สึกสดชื่นสบายด้วยแล้วก็คนอื่นได้กลิ่นก็โอเคเป็นผลพลอยได้ไปแต่หลักๆก็คือดมเองด้วยนะคะกลับมาที่ตัวนี้นะคะ Burberry Brit Sheer ตัวนี้พูดถึงกลิ่นเลยดีกว่าเนาะขออนุญาตรำลึกความหลังไม่มีกระดาษขอฉีดใส่ทิชชู่แล้วกันเนาะทุกคน อันนี้คือมันเป็นกลิ่นแบบหวานๆอ่อนๆมีกลิ่นแบบผลไม้ fruity หน่อยๆทุกคนคือมันจะเป็นกลิ่นสดชื่นที่เป็นเหมือนขนมด้วยนิดนึงพอฉีดลงบนที่ตัวแล้วอ่ะคือรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่เลี่ยนจนเกินไปนะคะแล้วก็กลิ่นเป็นแบบผู้หญิงน่ารักน่ารักเมย์คิดว่ากลิ่นเนี้ยเข้าได้กับหลายคนเพราะว่ากลิ่นเขาไม่รุนแรงไปทางใดทางหนึ่งเกินไปคือมันมีความเป็น floral fruity แล้วก็บางๆใสๆอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากเหมือนกันสีชมพูเหมือนกันเลยอ่ะนี่ Bvlgari ทุกคนความทางไหนเหรอฮือถ้าใครจำได้นะจะบอกว่า Bvlgari ที่เมย์ชอบที่สุดยังคงเป็นสีม่วงอยู่นะคะสีม่วงเมย์ซื้อมาใหม่แล้วหนึ่งขวดนะคะแต่ว่าอยู่ที่ขอนแก่นเนาะอันนี้นะคะถ้าทุกคนเห็นก็คือมันเกินครึ่งไปแล้วอ่ะมันเหลือค่อนๆขวดแล้วนะคะก็คือใกล้หมดแล้วนั่นเองชอบมากเหมือนกันกลิ่นเขาว่า กลิ่นอันเนี้ยออกกุหลาบหน่อยๆอ่ะทุกคนคือเมย์รู้ตัวอยู่ว่าเมย์เป็นคนชอบกลิ่นประมาณกุหลาบกลิ่นอ่ะมันเหมือนแบบคนซักผ้าแล้วหอมอ่ะผ้าหอมจากน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะคือกลิ่นไม่ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะทุกคนกลิ่นอ่ะมันออกไปทางดอกไม้ออกไปทางแบบกุหลาบหน่อยๆแล้วก็แบบ floral ที่แบบไม่ฉุนจมูกใช่ชอบมากแต่ก็ไม่ชอบเท่าสีม่วงอันสีม่วงมันจะมีความแบบหลายมิติกว่านี้แต่อันนี้มันจะง่ายๆจะเป็นแบบอุ้ยผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักง่ายๆง่ายๆแบบใสๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยหอมว่ะ หอมจริง ต่อมามาดูตัวใหม่ละกันที่เมย์เพิ่งซื้อมาแล้วก็สองตัวนั้นเลยตกกระป๋องไปเพราะว่าดิฉันซื้อมาดิฉันได้ทำการเลือกแบบคัดสรรอย่างถึงที่สุด เริ่มที่ตัวนี้ค่ะทุกคน นี่คือ Bvlgari เหมือนกัน Bvlgari Rose Goldie Blossom Delight นะคะ กลิ่นอะ อืมหอมมากอะถ้าเทียบกับอันเนี้ยที่เมย์เคยชอบใช่ป่ะ อุ๊ยเคยชอบเลยเหรอ ก็ชอบอยู่แต่ว่ามีตัวมีตัวนี้ไง ก็คือถ้าเทียบกับอันเนี้ย อันเนี้ยจะมีความหวานกว่าอ่ะเป็นผู้หญิงหวานๆกว่า แต่อันเนี้ยมันมีความสดชื่นกว่า มันมีความไม่เลี่ยนเท่า แล้วมันก็มีความเป็นคุณหนูมากกว่า เป็นจังหวะแบบโปร่งๆอ่ะ ถ้าเทียบก็คือแบบเป็นผู้หญิงสีเบจอ่ะ เทียบกับสีละ ก็คือ อันนี้กลิ่นโน้ตแรกก่อนนะ มันจะมีกลิ่นของแบบไม้ๆมาด้วย มี wood มี wood แบบบางๆ แล้วก็มันมีกลิ่นดอกไม้กลิ่นกุหลาบอะเข้ามา แต่คือบางทีอะเวลาเราดมดอกกุหลาบอะทุกคน ถ้ามันดอกกุหลาบเยอะเกินไป มันจะมีความขิวๆอะขิวเข้าใจปะขิวคือมันมีกลิ่นหินๆอะอะหินก็ไม่เข้าใจอีก <laughs> มันก็คือขิวอะทุกคนเข้าใจปะกลิ่นดอกกุหลาบถ้าเยอะเกินไปหรือถ้าไม่ไม่หอมจริงๆอะมันจะเป็นกลิ่นขิวๆทุกคน แต่อันเนี้ยไม่รู้เลยอะมันเป็นกลิ่นกลมๆอะมันเป็นกลิ่นแบบนุ่มๆ เออมันนุ่มอะสงสัยว่าเมย์จะชอบประมาณ Bvlgari กับอีกแบรนด์หนึ่งที่เมย์ชอบมากนะ เพราะว่าไปซื้อของเขามา สอง อันแล้ว อันนี้อันที่ สอง นะคะ ก็คือ Elizabeth Arden ค่ะทุกคน คืออย่างนี้ทุกคนหลักการไปซื้อน้ำหอมของเมย์เมย์จะซื้อจากที่ตัวเองอ่ะเคยใช้แบรนด์ไหนแล้วรู้สึกใช้ได้บ่อยแล้วชอบ เพราะว่าเขาจะทำมา character น้ำหอมอ่ะใกล้ๆกัน ใช่เมย์ก็เลยแบบลองไปดู Elizabeth Arden ดูนะคะแล้วนี้มันอยู่ตรงตรง shelf sale อ่ะคิดดูดิเพราะว่าไม่ค่อยมีคนซื้อเขาแน่เลยอ่ะแต่ว่าด้วยกลิ่นอ่ะยอมซื้อด้วยกลิ่นและด้วยราคาที่มันเซลล์นะคะทุกคน Elizabeth Arden นะคะเป็น Green Tea Scent Spray en Parfumé Vaporisateur เอออ่ะหลังๆน่าจะไม่ถูกแล้วเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะทุกคน แต่เอาเป็นว่ามันคือ Elizabeth Arden Green Tea ละกัน คือกลิ่นอ่ะเขาจะมีความแบบบอกก่อนว่า Elizabeth Arden นะคะเขาจะทำกลิ่นน้ำหอมออกมา เป็นกลิ่นอโรมาบางอย่างที่มันฉุนขึ้นมานิดเดียว แต่เป็นฉุนแบบบางๆ ไม่ใช่ฉุนแบบเครื่องเทศมาก ซึ่งอันเนี้ยก็มีกลิ่นฉุนนั้นทุกคน มันเป็นกลิ่นฉุนที่นำไปสู่ความรู้สึกสดชื่น ถ้าอย่างเนี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบคล้ายๆเกือบจะเลมอนแล้วอะเกือบจะเป็นผิวส้ม ผิวเลมอนที่มันมีความแบบผลไม้แบบเปลือกส้มนิดนึงอะแล้วกลิ่น green tea ค่ะทุกคนกลิ่นใบชา มันมีความละมุนแล้วมันก็มีความแบบสะอาด อุ๊ย อันนี้มันคือกลิ่นที่ออกสะอาดหน่อย เวลาฉีดอะจะรู้สึกเป็นเป็นกลิ่นคนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆจริง ๆ อีกแล้วอะไม่ลองอาบน้ำให้สะอาดจริงๆดูทำไมถึงเลือกที่จะใช้น้ำหอม ไม่แต่ว่าเป็นกลิ่นที่เราดมแล้วเราสดสดชื่นนั่นเองทุกคนคือดมแล้วมันรู้สึกแบบ fresh แล้วก็ไม่ฉุนเกินไป ใช่ อันนี้กลิ่นดมไปดมมาเหมือนสบู่ แต่ว่ามันอาจจะฉีดใส่แบบ กระดาษทิชชู่ไงทุกคน เพราะว่าเอ่อกลิ่นหลาย ๆ อันที่เมย์ review มาค่ะทุกคน บางทีฉีดใส่เสื้อผ้าเป็นกลิ่นหนึ่ง บางทีฉีดใส่ผิวเราก็ออกมาเป็นอีกกลิ่นหนึ่งพอมันผสมกับเหงื่อเรา เพราะงั้นมันก็เลยจะออกกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลาย ๆ คนแบบซื้อน้ำหอมตามกันก็จริง แต่ว่าฉีดออกมาได้กลิ่นไม่เหมือนกันก็เยอะแยะนะคะทุกคน เพราะงั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ลองเลือกดูนะคะ อุ๊ย ต่อไปไหน ๆ ก็อยู่ในโซนสีเขียวจริง ๆ อ่ะ อันเนี้ยก็ชอบนะคะ อันนี้เป็นของ Jill Stuart นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขายังมีเคาน์เตอร์อยู่ที่ไทยอยู่ไหมนะคะ แต่ว่าน้ำหอมของ Jill Stuart อะตรงกับจริตของเมย์ประมาณนึงเลยนะคะ เพราะว่า Jill Stuart เขาทำน้ำหอมแบบแบรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหมทุกคน ความญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีความแบบบางๆ ใสๆ แล้วก็เป็นกลิ่นค่อนข้างอ่อนธรรมชาติดีนะคะ อย่างอันเนี้ยออกหวานหน่อยนะคะ ออกหวานไม่ได้มีกลิ่นแบบ fruity อะไรมา เป็น floral ธรรมชาติ แล้วก็แล้วกลิ่นเขาอะไม่ฉุนเกินทุกคน กลิ่นสุดท้ายที่เขาติดอยู่อะจะเป็นกลิ่นแบบผิวๆสะอาดๆแบบบางๆ จริง ๆ แทบจะไม่ได้กลิ่น แล้วกลิ่นเขาก็จะไม่ได้ฟุ้งมากจนเกินไปนะคะ คือถ้าใครกลัวแบบฉีดน้ำหอมอุ้ยไปทำงานไปอะไรที่มันแบบไม่ต้องแบบกระโตกกระตากมากของ Jill Stuart ก็ตอบโจทย์นะคะทุกคน แล้วก็เป็นน้ำหอมแบบกลิ่นลูกคุณหนูแบบแทบจะทุกกลิ่นใช่ Jill Stuart นะคะ แล้วก็ขวดน่ารักมาก ขวดแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปเนี่ย อันนี้เป็น Coco Mademoiselle นะคะ Chanel ของ Chanel นะคะเมย์รู้สึกว่า character ของแบบน้ำหอมของ Chanel ค่ะ เขามีความแบบประกาศตัวว่าฉันคือน้ำหอม คือฉีดตรงนี้หน้าปากซอยก็ได้กลิ่น คือมันหอมมากทุกคน กลิ่นมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย มันรู้สึกว่าแบบมันต้องแบบใส่ชุดทำงานแล้วอะเมย์รู้สึกว่ากลิ่นเขามีความโตอะทุกคน มีกลิ่นของแบบอธิบายไม่ถูกอะมันคือน้ำหอมที่ชอบได้กลิ่นเวลาเดินที่ห้างแล้วเขาแบบผ่านเคาน์เตอร์น้ำหอมอะมันจะชอบได้กลิ่นประมาณอย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งของเมย์อะคือถ้าเดินผ่านแล้วได้กลิ่นฟุบหนึ่งประมาณเนี้ยสักฟึดหนึ่งอะเมย์ก็รู้สึกว่าอุ้ยหอม คือกลิ่นมันฟุ้งมากๆ เตะจมูกมากๆ แต่พอเมย์ฉีดเองแล้วแล้วเมย์อยู่กับมันทั้งวันอะทุกคน คือมันดมตลอดแล้วมันก็เลยแบบแสบจมูก หรือไม่ก็คือแบบวิงเวียนศีรษะนิดหน่อยนะคะ เพราะงั้นถ้าฉีดจริงๆอะก็คือจะเลือกฉีดเวลาออกงานจริง ๆ ที่แบบเจอคนเยอะๆ และก็ต้องฉีดแบบเบาๆ แบบเบาๆเบาๆจริง ๆ นะคะ ทุกคน ต่อมานะคะ review แบบเร็วๆนะคะ จะเป็นน้ำหอมของ Jo Malone พูดถึงน้ำหอมก็ต้อง Jo Malone ไหมอะทุกคน ได้ลองใช้จริงๆก็ชอบนะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกอยู่ว่าเขามีความแบบต้องฉีดพอดีพอดีนิดนึง ถ้าฉีดมากเกินไปคือกลิ่นมันหอมเกินไป อันนี้เป็นเอ่อ Jo Malone Orange Bitter Cologne นะคะ เป็นกลิ่นที่ออกมาช่วงคริสต์มาสที่แบบกลิ่นมันมีความแบบ festive อะเนี่ยกลิ่นมันมีเหมือนแบบเครื่องเทศสมุนไพรแล้วก็มีกลิ่นของเปลือกส้มมาซึ่งอันนี้สดชื่นนะคะ สดชื่นมากแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกว่าคือกลิ่นอะมันค่อนข้างแบบเนี่ยฟุ้งกระจายแล้วก็หอมแบบยังโดดเด่น เพราะงั้นก็จะฉีดแบบพอดีพอดีนะคะ ส่วนอันนี้อีกอันนึงเป็น Jo Malone White Moss Snowdrop นะคะ White Moss นี่รู้สึกน่าจะเป็นเป็นกลิ่นของแบบนี่แหละช่วงพิเศษของ Jo Malone เขาก็จะทำกลิ่นนี้ออกมานะคะ แล้วแบบอันนี้มันกระปุกน่ารักอะทุกคนดูดิ มันน่ารักมาก อันเนี้ยจะกลิ่นแบบออกเครื่องเทศเหมือนกัน กลิ่นมันมีความแบบไม้ไม้ดอกดอกดอกอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามีความฉุนเหมือนกันนะคะ คือฉุนแบบฉุนแบบหอมอะทุกคน คือถ้าใครชอบน้ำหอมที่แบบประกาศตัวว่าฉันฉีดน้ำหอมแบบเนี้ยก็เหมาะ แต่ว่าถ้าถามกลิ่นที่หอม ง่ายที่สุดละกันของ Jo Malone แล้วก็ไม่ฉุนสำหรับเมย์นะคะแบบฉีดแล้วอยู่ได้ทั้งวันอะคือ English Pear จริงๆ เพราะว่า English Pear เป็นกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นกลมๆอะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้พุ่งมาทางแบบสมุนไพรทางใดทางหนึ่งมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นนวลๆหอมๆแล้วเมย์ชอบสุดคือแบบกลิ่นสุดท้ายที่มันอยู่ที่ผิวเราอะมันเป็นกลิ่นหอมที่หอมหอมหอมมากๆอยากดมแขนตัวเองทั้งวันอะไรเงี้ยเพราะว่าเมย์อะเคยแบบไปจับก้านน้ำหอมแล้วเป็นติดมือกลิ่นที่มันติดมือสุดท้ายคือมันแบบมันหอมมากสุดท้ายของของที่กรุงเทพแล้วกันเนาะของที่กรุงเทพอันนี้ที่เอามาอีกอันนึงนะคะของที่บ้านคือ Philosophy ทุกคน Philosophy จริงๆเขาเป็นแบรนด์แบบสกินแคร์ทั้งหมดสำหรับร่างกายเรือนร่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้เป็นเอ่อ Amazing Grace นะคะเขาจริงๆมีมีทำมาหลายกลิ่นนะมี Rose มีอะไรแต่ว่าอันนี้น่าจะอันนั้นน่าจะอยู่ที่ที่บ้านที่ขอนแก่นนะคะอันนี้เป็นอันที่อยู่ที่กรุงเทพเนาะจะเรียกว่าจุดแข็งหรือจุดอ่อนเขาก็ไม่รู้คือกลิ่นไม่รู้สึกว่ากลิ่นเขาไม่ฟุ้งหนักมากนะคะทุกคนซึ่งพอฉีดเองอ่ะเราจะไม่ฉุนจมูกแต่ไม่รู้คนอื่นได้กลิ่นเราหรือเปล่าแต่ก็ถ้ามาใกล้ๆก็อาจจะได้กลิ่นนึกออกปะเป็นกลิ่นแบบสะอาดสะอาดเป็นกลิ่นแบบไม่กระตกกระตากเป็นกลิ่นแบบนิ่งๆเป็นคนสุขุมนุ่มลึกก็จะเป็นน้ำหอมแบบสไตล์ Philosophy อ่ะเขาจะมีความแบบมีความแบบ นี่แหละอธิบายเสร็จละ มันเป็นน้ำหอมที่มีความแบบไม่กระตกกระตาก อ่ะอันนี้คือ part ของที่กรุงเทพนะคะทุกคนเดี๋ยวถัดไปไปต่อที่ขอนแก่นเลยเพราะว่าขอนแก่นมีน้ำหอมแบบ จุกๆไปจ้า มาต่อ part สองที่ขอนแก่นนะคะทุกคนไม่บอกไม่รู้เลยว่าเว้นกันนานแค่ไหนจากผมยาวมัดผมอยู่ดีตัดภาพมาผมสั้นแล้วทุกคนก็คือเกือบลืมถ่ายไปเลยแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ลืมเพราะว่ามาแล้วนะคะ part สองที่ขอนแก่นเนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่เมย์ใช้บ่อยมากๆใช้บ่อยที่สุดนะทุกคนเพราะว่าสถิตอยู่ที่ขอนแก่นเยอะที่สุดนะคะมีน้ำหอมโปรดอยู่ประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวเยอะจังอะตัวแรกอะอยู่ดีๆก็กลับมาชอบแบบงงๆก็ต้องให้เขาเลย number one ตอนเนี้ยคือตัวเนี้ยดูดิแล้วเขาจะหมดแล้วว่าดูปริมาณที่เหลือนี่ก็จะมาใช้มาถึงเท่านี้ใช้เวลาประมาณเกือบสิบปีในการใช้เวอร์ไหมเวอร์แหละอันนี้คือ Kiehl's ค่ะทุกคนชื่อรุ่นจริงๆอ่ะเมย์ไม่แน่ใจว่ามันคือชื่ออะไรเพราะว่าไอชื่อตรงเนี้ยมันคือชื่อแบรนด์หรือเปล่าที่อยู่ที่ขวดอ่ะมันเขียนว่า New York Apothecary แต่ดูไปก็เท่านั้นทุกคนเพราะว่าเมย์พยายามที่จะตามหาซื้อน้ำหอมขวดเนี้ยแล้วมันหาซื้อไม่ได้แล้วอ่ะเมย์ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเลิกผลิตหรือว่าแบบทำไมมันไม่มีแล้วอ่ะกลิ่นอ่ะมันเป็นกลิ่นที่เมย์แบบถ้าให้เลือกว่ามันคือกลิ่นที่พอดีกับเมย์ที่สุดในตอนนี้เมย์ก็จะบอกว่าณวันนี้คือเมย์ชอบกลิ่นนี้ที่สุดเลยแบบสุดๆไปเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นแบบเหมือนมัสอ่ะกลิ่นมัสคือมันเป็นจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนจะฉุนแต่มันก็หอมคือมันเป็นกลิ่นที่ไม่เลี่ยนแล้วมันก็คือกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ทำให้เมย์รู้สึกถึงความเป็นคนเก๋เวอร์เนาะคือกลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่หอมมากทุกคนกลิ่นสะอาดแต่ก็หอมดูเป็นคนเท่ๆอ่ะเป็นกลิ่นเท่ที่ไม่ใช่เท่แบบน้ำหอมผู้ชายด้วยเป็นกลิ่นมัดที่ฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ฉุนกลิ่นเวลามันลอยไปเตะจมูกอ่ะมันจะแบบอุ๊ยอุ๊ยอ่ะมันจะอุ๊ยหอมอ่ะ เอาเป็นว่าใครรู้ว่าเขาขายที่ไหนอะบอกหน่อยสิ อันนี้คือกลิ่นโปรดที่ใช้บ่อยที่สุด และจะไปกลิ่นที่มันแบบไม่พูดถึงไม่ได้น้ำหอมแบรนด์เนี้ยขอแบบรัดมาเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นก็ตามนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคือน้ำหอมของ Le Labo จ้า เดี๋ยวให้ดูนี่แบรนด์ Le Labo ทุกคน this is another thirteen กับ Dinor ยี่สิบเก้า เดี๋ยวพูดก่อนทุกคนอาจจะงงว่าทำไมมันขวดแค่นี้อะน้องเมย์หรือพี่เมย์เนี่ยทุกคนจะได้ไหมว่าน้องหรือพี่อะที่มันขวดแค่เนี้ยเพราะว่ามันแพงมากขวดเนี้ย ขวดเท่านี้ทุกคน สิบห้า มิล เมย์ซื้อประมาณขวดละ สี่ ห้าพัน หรือ สาม สี่พันอะจริงมันคือเรื่องจริงขวดเท่านี้ สิบห้า มิลอะกระซิบทำไมอะแพงมากเป็นน้ำหอมที่แพงมากและดังมาก ดังในกลุ่มคนที่แบบต้องการน้ำหอมที่มีความ niche จริงๆอะเมย์ไปเห็นมาในเน็ตว่าคนพูดถึงกลิ่น Another thirteen Another สิบสามเนี่ยเยอะมากเพราะว่าเหมือนมีไอดอลเกาหลีสักคนใช้แล้วก็แบบเป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างนึกออกไหมมีคนพูดถึงว่ามันแบบเป็นกลิ่นที่แบบใช้แล้วมันแบบมันน่าขย้ำว่างั้นแต่ก็งงอะไรคือกลิ่นใช้แล้วน่าขย้ำเป็นกลิ่นที่ผู้ชายเหลียวหลังแล้วถามว่าโทษนะครับใช้น้ำหอมของอะไรผมก็เดินผ่านวันนั้นไปไต้หวันแล้วก็เดินผ่านห้างในไต้หวันใช่ปะก็เลยไปลองดมแล้วตอนไปลองดมที่เคาน์เตอร์อะทุกคนดมปุ๊บเปิดฝาตอนแรกก็จะเปิดฝาดมปกติก่อนเนาะอืม ไม่ได้กลิ่นเลยอะขอเขาฉีดใส่กระดาษลองน้ำหอมยาวๆชิดๆแล้วก็ดม ไม่มีกลิ่นเมย์บอกว่าแบบมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะค่ะเขาบอกว่านั่นแหละค่ะกลิ่นของมันแล้วเมย์ก็แบบว้ายชีรับบทน้ำหอมที่แบบไม่ต้องหอมเหรอหรืออะไรดิฉันก็จับจุดชีไม่ถูกเนาะดิฉันก็เลยแบบฉีดไปอีกแบบฉีดหลายฟึดเลยนะฉีดฟึดฟึดฟึดดมตรงกระดาษก็คือไม่ได้กลิ่นจริงๆทุกคนมันเป็นกลิ่นที่แบบเกือบจะจางเกือบจะเป็นกลิ่นกระดาษไปแล้วอะก็เลยวนเวียนแบบเฮ้ยแต่มันดังมากเลยแบรนด์เนี้ยก็เลยลองไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดใจเอา Another thirteen มาลองอีกสักทีเพราะว่าอะอย่างน้อยอะมันก็เป็นกลิ่นที่แบบจางๆไม่ได้รุนแรงมากก็ยังพอแบบซื้อไปก็ยังได้ฉีดแหละลองอีกสักหนึ่งก็คือ Noir ยี่สิบเก้านะคะก็คือดมมาแล้วกลิ่นออกแบบฉุนเตะจมูกเท่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะเอามาลองก็ได้คราวนี้พอเอามาลองจริงอ่ะอุ้ยเป็นการรีวิวน้ำหอมที่ยาวมากพอเอามาลองจริงอ่ะ Another thirteen อ่ะเป็นกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นกระดาษทุกคนมันเป็นกลิ่นกระดาษหอมมันเป็นกลิ่นกระดาษที่มีกลิ่นมัสผสมมีกลิ่นวานิลาหน่อยๆแล้วก็แบบขอกลืนน้ำลายมัน มันเป็นกลิ่นที่หอมจริงและติดทนนานเมย์ก็เลยค้นพบว่าของ Le Labo อ่ะเขาเป็นน้ำหอมที่ติดเนื้อหนังมังสานานมากถ้าฉีดแบบจ่อๆลงผิวอ่ะคือถ้าไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันมากแล้วอาบน้ำแบบผ่านๆอ่ะคือฉีดนิดนึงคือมันแบบกลิ่นติดนานจริงๆถ้าติดฉีดลงผิวถ้าแต่ถ้าฉีดลงเสื้อเนี่ยก็ตามสภาพทุกคนถอดเสื้อก็หลุดแหละแต่โอ้ยลืมบอกว่า Le Labo จริงๆมันเป็นแบรนด์ของนิวยอร์กที่แบบที่คนทำเขาก็คือทำมาเป็นยูนิเซ็กซ์ทั้งหมดผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้คือแบบใช้ได้ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นน้ำหอมที่ทำได้ดีแล้วก็ใครที่ชอบน้ำหอมที่แบบฉันฉีดน้ำหอมแต่ฉันไม่อยากให้รู้ว่ามันอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ Le Labo ได้เพราะว่าก็แบรนด์มีความ niche นะคะแล้วก็กลิ่นน้ำหอมมันลอยในอากาศมันมันหอมต่อมาไปอันที่ เคยชอบมาก แล้วก็ตอนนี้หยุดใช้ไปแค่เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วน้ำหอมกลิ่นมันเปลี่ยนนะคะ Versace Bright Crystal นะคะทุกคนจริงๆเนี่ยอันนี้มันเป็นสีชมพูอ่อนนะ แต่ว่ากลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นที่ถ้าใครแบบลองน้ำหอมแรกๆแล้วไม่รู้จะลองอะไรกลัวใช้แล้วแบบมันฉุนเกินไปอยากได้กลิ่นคุณหนูลูกผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยลูกผู้ดีหรอคืออะไรกลิ่นคุณหนูลูกคุณอะไรอย่างเงี้ยก็คือ Versace Bright Crystal อ่ะเป็นกลิ่นที่ไม่ฉุนเกินไปฉีดยังไงก็หอมฉีดลงเสื้อก็หอมฉีดลงตัวก็จะไม่กลิ่นแรงเกินไปคือจะไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบโอ๊ยแสบจมูกแบบน้ำหอมอะไรทำไมมันฉุนจังอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเป็นต่อมากลิ่นที่ใกล้เคียงกันเรื่องราวเดียวกันเหมือนประมาณ Versace เมื่อกี้อันนี้คือ Boss นะคะคือมันเป็นสีแบบสีชมพูใสๆเหมือนกันนะคะซึ่งกลิ่น Boss อะ กลิ่นมันมีความแบบผลไม้นิดนึงแบบผลไม้นุ่มๆอ่ะเออแล้วก็กลิ่นมันมีความนุ่มๆเหมือนกันกับ Versace แต่ Versace จะออกแบบดอกไม้หวานๆกว่ากลิ่น Versace จะหวานกว่าแต่ว่าไม่เลี่ยนอันนี้จะแบบออกสดชื่นกว่ามีแบบความ fruity กว่าเพราะงั้นอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่ฉีดใช้แบบได้โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะกลิ่นฉุนเกินไปหรือเปล่าแล้วเราได้กลิ่นเองทั้งวันก็โอเคถัดมามาตัวที่แบบชอบมากคือน้ำหอมของ Clinique Happy นะคะทุกคนอันนี้เป็น Clinique Happy Heart นะคะสีชมพูชอบมากคือใช้มาถึงขนาดนี้ได้อะเป็นกลิ่นที่แบบวัยรุ่นอะกลิ่นเด็กแบบซุกซนกลิ่นมันมีความหอมแบบดอกไม้ผลไม้แล้วก็มันเป็นกลิ่นหวานที่แบบกำลังจะเซ็กซี่แต่มันไม่เลี่ยนอะกลิ่นสดชื่นใช่แต่ไม่ใช่กลิ่นเย็นๆอันนี้เขาทำได้ดีมากคุณเมย์ชอบฉีดเวลาแบบนี่แหละไปร้านไปเลยคือมันกลิ่นแบบสะอาดสะอาดดีแล้วก็หวานหวานชอบชอบมากต่อมาที่ชอบแต่ว่าใช้ได้เขาเรียกว่าอะไรใช้ได้เยอะแล้วนะแต่มันก็ลงแค่นี้นะคะคือ Elizabeth Arden ค่ะ Fifth Avenue นะคะทุกคนคือรุ่นเนี้ยคือแบบกลิ่นอะมันเป็นกลิ่นที่เป็นผู้ใหญ่ฉีดแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันจะดูสุขุมขึ้นอะมันจะดูแบบมันจะดูมีภูมิฐานขึ้นดูหอมแบบผู้รากมากดีประมาณนึงแล้วก็แบบกลิ่นมันออกแป้งๆนิดนึงนะทุกคนแต่เป็นแป้งที่ไม่ได้ไม่ได้แป้งแบบฉุนมากถ้าฉีดพอดีมันจะเป็นกลิ่นที่แบบลอยมาเตะจมูกบางๆแบบว้ายแบบแบบผู้รากจริงเป็นกลิ่นผู้รากนิดนึงแบบอืมต่อมาอีกอันนึงที่อยากอาบน้ำสดชื่นเพิ่งอาบน้ำเสร็จสระผมเสร็จเป็นกลิ่นแบบเหมือนคนเพิ่งออกจากห้องน้ำตลอดเวลา Versace ค่ะ Versace ตัวนี้เป็นรุ่น Versense ค่ะทุกคน Versace Versense จำง่ายๆว่าเป็นแค่แบบว่าสีเขียวอะแล้วก็ขวดเป็นขวดแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะอันนี้เป็นกลิ่นที่ เนี่ยมันฉุนอะมันฉุนแบบคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จของจริงคนเพิ่งแบบหัวเปียกเปียกออกมาแล้วก็แบบแต่ตอนนี้หน้ามาเปียกนะมันมันสดชื่นอะมันเป็นกลิ่นออกเปรี้ยวอะ fruity เปรี้ยวแล้วก็แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากไม่ซับซ้อนไม่ซ่อนเงื่อนได้กลิ่นสดชื่นดีชอบได้กลิ่นผลไม้ด้วยก็พูดแล้วนี่ fruity พูดซ้ำทำไมอะต่อมาดีกว่าโค้ชค่ะทุกคน Coach Love นะคะใช้เยอะอยู่นะแต่ใช้ได้เยอะยิ่งกว่าอันเนี้ยกลิ่นเหมือนทางยุโรปอะกลิ่นเหมือนแบบอยู่ทางแบบลอนดอนกลิ่นมันหอมอันเนี้ยกลิ่นมันหอมแบบนัวๆเออมันจะมีความเค็มๆนิดนึงอุ้ยพูดว่ากลิ่นเค็มแล้วมันไม่น่าใช้อ่ะเป็นกลิ่นแบบ หวานหวาน fruity หน่อยๆ เค็มๆ มันนัวนัวกลมๆ กลิ่นมันไม่ได้แบบแหลมอะกลิ่นมันกลมๆอะมันมีความนัวๆอันนี้ไม่ชอบฉีดบนเสื้อผ้าเพราะว่าฉีดแล้วมันเป็น feel คนซักผ้าสะอาดทีทำไมไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะคือดิฉันแบบว่าชอบอะไรที่มันฉีดใส่เสื้อผ้าแล้วมันแบบเสื้อผ้าเป็นกลิ่นแลดูสะอาด แล้วอันนี้ก็คือฉีดได้เรื่อยๆไม่ฉุนเช่นเดียวกันนะคะ อื่นๆที่มันฉุนขึ้นมาจะเป็นแบบอย่างอันนี้ใช้เยอะอยู่นะ อันนี้เป็น Lovely ของ Sarah Jessica Parker เป็นดาราหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่กลิ่นอันเนี้ยเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นมัสอะกลิ่นมัสที่มีความ feminine อะว้ายตายแล้วทำเป็นเป็นใช้ศัพท์ผู้หญิงผู้หญิงเซ็กซี่ผู้หญิงแบบผู้หญิงอะมีความเป็นผู้หญิงแต่เป็นกลิ่นมัสนะส่วนอื่นๆที่แบบกลิ่นแบบผู้รากมากดีถัดมาคือ Burberry ค่ะทุกคน Burberry Weekend อันนี้เป็นของ For Women นะคะก็คือ Burberry เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมของอังกฤษใช่ปะซึ่งกลิ่นเขาอาจจะทำมาค่อนข้างแบบเข้มข้นมากคือฉีดนิดนึงอะคือกลิ่นมันจะฟุ้งไปแบบสามบ้านเจ็ดบ้านแปดบ้านกลิ่นมันแรงมันเข้มข้นมันมันชัดมันถึงอะชอบประมาณนึงแต่ว่าชอบดมมากกว่าชอบดมคนอื่นฉีดคือเวลาได้กลิ่นจากคนที่ฉีด Burberry เดินผ่านอะจะชอบเพราะว่ากลิ่นมันมันหอมมันเตะจมูกอะมันแบบพอมาฉีดเองอะรู้สึกว่ามันเตะจมูกดิฉันทั้งวันไปหน่อยมันก็ฉีดแต่พอดีแต่ว่ามันอยู่ตึบทั้งวันแล้วมันก็แบบสวยๆอะฉีดแล้วมันรู้สึกสวย ได้น้ำหอมช่วยคุณได้คุณไม่มั่นใจฉีดน้ำหอมบางทีมันก็ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจนะครับต่อมาอื่นๆนะแบรนด์แบบถูกลงมามีนะทุกคนถูกๆแล้วทำดีอะเยอะนะอย่างอันเนี้ยเคย review แล้วแหละมันเป็นของ Boots นะคะ Soap and Glory ซึ่งเมย์ไปตามหาซื้อที่อังกฤษเลยเพราะว่าเคยใช้ที่ไทยแล้วแบบชอบมากคือมันเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นวัยรุ่นอังกฤษเป็นกลิ่นแบบไป high school เป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นน่ารัก น่ารักสนุกสนุกเป็นกลิ่นอะไรไม่รู้เป็นกลิ่นอังกฤษอธิบายไม่ถูกอธิบายได้แค่นี้ถัดมาอันเนี้ยก็ทำได้ดี Zara Zara Accord No สาม Woody นะคะก็คือเป็นน้ำหอมของแบรนด์ Zara ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์แฟชั่นอะแต่ว่าเขาทำน้ำหอมด้วยซึ่งตอนที่เมย์ไปซื้ออะเขาก็เรียงกลิ่นมาเลยแล้วมันเมย์ก็เลือก Woody เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองชอบกลิ่นประมาณแบบ wood wood ไม้ไม้เปลือกไม้หน่อยๆก็เลยเป็นกลิ่นอันนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยทำมาได้เป็นเหมือนแบบผ้าที่ผ่านการรีดมาแล้วกลิ่นนะทุกคนเคยดมผ้าที่ผ่านการรีดมาแล้วมันมีกลิ่นแบบไหม้ๆติดมานิดนึงวะกลิ่นแบบกลิ่นความร้อนอะแต่ว่าหอมกว่านั้นอยู่นะมันมีความผลไม้ซึ่งน่าเศร้ามากว่าเมย์เคยฉีดแล้วมีคนทักว่ากลิ่นคล้ายๆมะขามเลย ฟังแล้วมันไม่น่าฉีดใช่ปะแต่มันพอมาดมให้มันเป็นมะขามเออเป็นมะขามจริงแต่มันไม่ได้แย่นะมันเป็นกลิ่นแบบมันเป็นกลิ่นหอมๆมนๆอะมันเป็นกลิ่นแบบเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวๆไม้ๆก็เป็นกลิ่นที่ชอบเมย์ก็ชอบเอาไว้ไปเมย์จะบอกเลยนะว่าน้ำหอมอะคือลองดมไปในทิศทางที่เราจับจุดที่เราชอบใช่ปะมันผสมได้มันผสมได้ประมาณนึงแต่เดี๋ยวเมย์บอก trick การฉีดนะเช่นวันนี้เมย์จำเป็นจังหวะชีสนุกหน่อยเพราะชีเพิ่งตัดผมสั้นละกันชีอยากจะแบบ happy ละกันนะชีคลินิก happy หนึ่งแมทเมย์ก็จะเลงละอุ้ยแต่เนี่ยจะบอกว่า base ในการผสมในทุกๆวันเมย์ชอบเป็นคิวส์ที่เมย์ชอบมากเพราะว่ามันรักกลิ่นเนี้ยมันอยากได้กลิ่นนี้ตลอดทั้งวันเวลาฉีดอะฉีดผสมกันได้เพราะอะไรเพราะเมย์ฉีดน้อยมากปกติน้ำหอมอย่างที่เมย์เคยบอกเมย์จะฉีดฉีดฉีดใส่ข้อมือบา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 ใส่เสื้อหรือฉีดลงตัวโดยตรงใช่ปะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้เมย์ฉีดใส่อากาศแล้วเดินผ่านเอาทุกคนให้กลิ่นมันแบบแปะผ่านๆฉีดให้สบายใจเมย์ก็จะเริ่มจากฉีดอันที่หนึ่งก่อนมันเปลืองนะทุกคนมันเปลืองแต่สะดวกวิธีนี้ใครสะดวกวิธีไหนก็ตามนั้นนะคะดูทิศทางลมด้วยนะทุกคนเน้นลมแอร์เป่าแรงเมย์ต้องรีบเดินหน่อยเมย์จะฉีดใส่ฉีดใส่ลอยๆเผื่อมันตก แล้วก็เดินผ่าน หนึ่งแมทดิฉันเต้นปะ feel เต้นรำเมื่อกี้เมย์จะเล็งก่อนเล็งว่ามันจะลงแถวไหน แปลกปะแปลกๆปะมันก็จะเดินไปเดินมาอย่างงี้เนี่ยมันก็จะฉีดใส่อย่างงี้ใช่ปะชึบชึบชึบแล้วก็เดินผ่าน นี่คือหลักการฉีดน้ำหอมของเมย์ในทุกวันนี้นะคะก็คือให้กลิ่นมันลอยในอากาศตกพื้นอะไรก็ช่างมันแล้วก็ลอยมาแปะเสื้อเราแบบ นิดหนึ่งแต่บางอันก็คือแล้วแต่หัวฉีดนะทุกคนบางอันหัวฉีดมันแบบมันฟงน้อยฟงมากนึกออกปะฟงน้อยก็คือแบบมันแบบมันไม่กระจายตัวดีในอากาศมันก็จะตกเร็วเราก็ต้องรีบเดินผ่านอะไรเงี้ยหรือบางทีก็แบบจำใจฉีดใส่เสื้อไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วแต่สะดวกแต่ถ้าแนะนำอ่ะน้ำหอมอ่ะก็ถ้าอยากจะลองหรืออยากจะใช้ดมทั้งวันหรืออะไรเงี้ยฉีดใส่ผิวหนังนะคะแต่ก็จะติดทนมากก็เป็นความสนุกในการได้ใช้น้ำหอมแล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกสนานในการนั่งฟังรีวิวน้ำหอมนะคะใครมีน้ำหอมอะไรหอมๆอยากจะมาแบ่งปันกันก็ก็บอกหรือไม่ก็งั้นก็มาแชร์น้ำหอมนี้ละกันน้ำหอมแบบถ้าให้เลือกหนึ่งอันเป็นน้ำหอม favorite ของทุกคนตั้งแต่แบบใช้มาทั้งหมดฉันชอบนี่ฉันฉีดนี่แล้วฉันเลิศคืออะไรของเมย์เมย์ยกให้ Kills เมย์ให้ Kills ตัวนี้เลยของทุกคนคืออะไรมาบอกกันได้นะคะเพราะว่าเมย์จะไปลองดมตามแล้ววันนี้เมย์ก็ขอตัวไปทำงานแล้วนะคะสดชื่นมากแล้ววันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจะบอกว่าสาเหตุที่ไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมแบรนด์แบบที่ทุกคนใช้อันนี้คือ Chanel Chanel ฉันถามว่าหอมไหมหอมมากแต่กลิ่นมันเหมือนห้างส่วนตัวเฉยๆรู้สึกว่าแบบเดินผ่านห้างที่เป็นแบบช็อปของ Chanel อ่ะมันกลิ่นเนี้ยแล้วมันกลิ่นฉุนแบบหรูไหมหรูมากหรูจริงแต่เมย์ฉีดทั้งวันแล้วเมย์ดมทั้งวันมันฉุนไปหน่อยสำหรับเมย์เพราะว่ากลิ่นเขาติดทนอันนี้เป็นแชน Chanel ใช่ปะกลิ่นมันไม่หวานเท่าไหร่แหละถ้าเท่ารุ่นอื่นๆที่เขาที่ของเขาแล้วเมย์แบบใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยประมาณนึงกำลังดีดูดิไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยใช้ได้ประมาณนึงไปแล้วค่ะทุกคนไปของจริงแล้ว สวัสดีค่ะ